สวัสดีเพื่อนๆชาวเดซินี่ดาวทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2564 นะครับ โดยจะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะ โอเคแล้วตอนนี้เราก็เริ่มมาดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะ หน้าไพ่คนวันอาทิตย์ในเรื่องการงานเนี่ย มันก็จะมีการเดินหน้าเปลี่ยนแปลงไปสู่สถานะที่ดีขึ้นอยู่นะครับ มันเป็นเหมือนการปลดปล่อยตัวเองออกจากปัญหาความติดขัดที่คุณเคยไม่ชอบใจกับมันมาก่อนนะหรือบางท่านนะอาจจะเริ่มออกมาบินเดี่ยวมาทำอะไรที่มันเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ต้องลุกมาดูแลจัดการมีความหนักเหนื่อยทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยมันก็มีโอกาสทางการเงินดีๆหยิบยื่นเข้ามาสู่ตัวคุณนะแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้รับมาง่ายๆอ่ะเพราะคุณต้องมีความทุ่มเทต่อสู้กับมันระดับหนึ่งเลยนะ แล้วคุณก็รู้ดีว่ามันจะมีผลลัพธ์ดีๆทางการเงินรออยู่ซึ่งก็คุ้มค่ากับความรักเหนื่อยของคุณในตอนนี้นะครับแล้วเรื่องความรักอ่ะคุณจะรู้สึกดีกับเรื่องราวความรักของคุณมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะมันเป็นการหวงแหนแล้วก็อยากจะเก็บรักษาความรักที่มีเอาไว้แล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวที่ดีกันอยู่นะครับส่วนคนโสดอ่ะอาจจะมีความรักเกิดขึ้นนะซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวชอบอยู่ติดกับบ้านเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ หน้าไพ่คนวันจันทร์ในเรื่องการงานอ่ะคุณก็มีเป้าหมายหรือว่าหนทางการงานใหม่ๆเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณในช่วงนี้อยู่นะครับคุณอาจจะรู้สึกรักพี่เสียดายน้องเพราะว่างานเดิมๆที่เคยมีเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนักนะยังไงก็ขอให้คุณเลือกสิ่งที่คุณถนัดแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำกับมันจริงๆเอาไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องการเงินน่ะคุณจะได้รับข่าวทางการเงินที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องรายรับผลตอบแทนที่ไม่ได้มากอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะครับรวมไปถึงเป้าหมายทางการเงินบางอย่างอ่ะที่มันต้องมีการจบยุติหรือว่าหลุดมือไปก็ได้นะส่วนเรื่องความรักเนี่ยความดูดีมีเสน่ห์หรือการทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปอ่ะมันก็จะสร้างปัญหาความระแวงความคิดสงสัยในตัวกันและกันขึ้นมาได้นะครับถ้าจะทำอะไรอ่ะก็ควรเอาใจเขามาใส่ใจเรากันสักนิดหนึ่งนะเพราะจะมีคนที่เขาเศร้าเสียใจอยู่นะครับเนี่ยส่วนคนโสดสนิทอ่ะก็จะเสียความรู้สึกจากการที่ถูกระแวงสงสัยไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากการพยายามเดินหน้าทางความรักในช่วงนี้นะครับ หน้าไพ่คนวันอังคารในสัปดาห์นี้ ในเรื่องการงานอ่ะดูมันจะมีสิ่งที่ซ่อนเร้นแอบแฝงไม่ค่อยมีความโปร่งใสหรือความถูกต้องเท่าที่ควรจะเป็นนะครับแต่ว่าคุณก็ยังมีความรักแล้วก็มีความมุ่งมั่นในงานตัวนี้อย่างดีอยู่นะคุณก็เลยมีความตั้งใจทำกับมันต่อไปได้อยู่แล้วบางท่านอ่ะอาจจะมีเรื่องราวความรักซ่อนเร้นที่แอบแฝงในวงงานที่ทำกันอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้นะครับส่วนเรื่องการเงินนะคุณจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีให้ได้ไปติดต่อดำเนินการกับมันอยู่นะ โดยอาจจะต้องมีการเดินทางในเรื่องการเงินเกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะและถ้าหากว่าคุณเคยมีปัญหาทางการเงินกับสิ่งเก่าๆอยู่แล้วแล้วก็มันก็จะมีสิ่งใหม่ๆที่รองรับให้คุณได้ไปเดินหน้ากับมันอยู่เสมอนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความระแวงสงสัยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์รวมไปถึงความไม่พอใจจากการที่คุณคนใดคนหนึ่งอ่ะจะมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเป็นส่วนตัวกันมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับส่วนคนโสดอ่ะก็จะพบสถานการณ์ที่ต้องเลือกซึ่งคุณเองก็ยังไม่อยากที่จะเลือกหรือว่าต้องตกลงปรงใจกับอะไรในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะครับ หน้าไพ่คนวันพุธสัปดาห์นี้ ในเรื่องการงานของคุณนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการรื้อระบบรูปแบบงานบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเพิ่มความระมัดระวังมีความตื่นตัวในการทำงานมากขึ้นนะครับบางท่านอาจจะถูกจ้องมองหรือโดนเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ก็ได้นะยังไงก็ขอให้คุณสำรวจตัวเองเอาไว้สักหน่อยหนึ่งว่ามีอะไรที่คุณควรจะแก้ไขปรับปรุงในเรื่องการงานของคุณบ้างนะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยมันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาจากภาระหน้าที่การงานใหม่ๆให้คุณต้องไปจัดการทำกับมันอยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความหนักเหนื่อยที่คุ้มค่าระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ส่วนเรื่องความรักคุณคงต้องระวังความใจร้อนการคิดเร็วทำเร็วหรือตามใจตัวเองมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะแต่ภาพรวมความรักก็ยังคงเดินหน้ากันไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตกันมากสักเท่าไหร่ส่วนคนโสดเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ยังคงดำเนินไปตามธรรมชาติของมันอยู่นะซึ่งคุณก็ไม่ควรที่จะไปเร่งรีบรวบรัดทำอะไรจนเกิดปัญหากันขึ้นมานะครับ หน้าไพ่คนพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องการงานคุณอาจจะต้องมีการจำใจเดินจากแยกตัวออกจากงานบางอย่างที่คุณเคยทำมาหรือไม่ก็มีการเดินทางแยกจากระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานบางคนกันไปก็ได้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เคยเป็นสิ่งดีๆที่คุณเคยอยู่ร่วมทำกับมันมาอย่างมีความสุขมาก่อนนะแต่ตอนนี้คงต้องมาฉายเดี่ยวแยกๆกันอยู่แบบอิสระไปก่อนนะครับส่วนเรื่องการเงินนะคุณก็มีความหวังเฝ้ารอถึงผลลัพธ์ทางการเงินบางอย่างที่จะได้รับกับมันอยู่นะแต่มันอาจจะมีสิ่งติดขัดหรือว่าความล่าช้าบางอย่างที่ทำให้คุณต้องรอคอยกับมันไปสักหน่อยหนึ่งอะ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองนี่แหละที่ตั้งความหวังมีความตั้งใจกับมันมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งอะมันก็เลยส่งผลให้คุณต้องมีความคิดเครียดกังวลไปซะอย่างนั้นเลยนะครับยังไงก็ขอให้คุณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันรุนแรงลงไปบ้างนะส่วนเรื่องความรักเนี่ยพวกคุณจะมีการหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆมอบความรักที่มั่นคงสดชื่นเป็นความรักที่สดใหม่และทำให้ความรักเนี่ยสามารถมีความสุขกันได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับหากเคยมีปัญหาอะไรกันมาเนี่ยก็จะสามารถง้อขอคืนดีกันได้อยู่นะส่วนคนโสดสนิทอาจจะพบรักต่างวัยที่มาแนวสายเปย์ก็เป็นได้นะครับเนี่ย หน้าไพ่คุณวันศุกร์สัปดาห์นี้ในเรื่องการงานแม้จะยังปกติมั่นคงกันดีอยู่แต่มันก็ดูนิ่งๆไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวคืบหน้าเท่ากับที่คุณคิดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นะครับ ยิ่งถ้าตั้งเป้าหมายไว้สูงแค่ไหนมันก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยเสี่ยงกับความผิดหวังเสียใจมากขึ้นเท่านั้นนะ ลองหันกลับมาควบคุมความคิดและก็ความรู้สึกที่มันรุนแรงบางอย่างลงไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนเรื่องการเงินคุณจะมีเป้าหมายหรือว่าความตั้งใจบางอย่างนะที่ต้องรอคอยกับมันอยู่ซึ่งคุณก็ควรจะมีการพูดคุยติดต่อเพื่อตามเรื่องหรือว่าความคืบหน้าในสิ่งที่รออยู่ตรงนี้เอาไว้สักหน่อยก็ไม่เสียหายนะส่วนเรื่องความรักพวกคุณก็ยังมีความรักที่ดีและความหวานชื่นกันเหมือนเดิมอยู่นะครับแม้ว่ามันจะดูนิ่งๆไม่หวือหวาเพราะต้องมีการเดินทางแยกมาอยู่กันแบบส่วนตัวก็ตามแต่พวกคุณก็ยังคงระลึกถึงในตัวกันและกันอยู่เสมอนะครับส่วนคนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์พบรักต่างวัยที่มาจากการเดินทางในช่วงนี้ด้วยนะ หน้าไพ่คุณวันเสาร์สัปดาห์นี้ในเรื่องการงานอ่ะช่วงนี้มันก็มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีอยู่นะครับแม้จะมีปัญหาติดขัดเกิดขึ้นมาบ้างอ่ะแต่มันก็ไม่เกินความสามารถขอบเขตในการควบคุมแก้ปัญหาแต่ก็แก้ไขกับมันไปได้นะคุณจะมีความทุ่มเทในการทำงานของคุณอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องระวังเรื่องความมั่นใจที่มันมากเกินไปอ่ะจนเกิดข้อผิดพลาดทางการงานที่คุณคาดไม่ถึงขึ้นมาได้อ่ะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยสถานะทางการเงินหรือว่าสิ่งที่คุณเคยดำเนินการกับมันมา มันก็เคยเดินหน้าดำเนินการไปได้เป็นอย่างดีรู้สึกมีความสบายใจในเรื่องการเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมามากสักเท่าไหร่นะแต่คุณก็ต้องระวังเรื่องความคิดเร็วใจเร็วทำสิ่งต่างๆด้วยความประมาทไม่ระวังตัวเท่าที่ควรเอาไว้บ้างนะเพราะมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดมีความเสียหายทางการเงินตามมาได้อะส่วนเรื่องความรักเนี่ยดูแล้วมันก็มีความสุขได้อยู่เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นกันดีอยู่นะพวกคุณก็ยังมีความยึดมั่นที่จะคอยดูแลรักษาความรักและก็ทำสิ่งดีๆให้แก่กันอยู่นะครับแถมยังมีความไว้เนื้อเชื่อใจที่ดีกันด้วยอ่ะสามารถใช้ชีวิตแบบส่วนตัวไม่ได้อยากที่จะผูกติดหรือว่าต้องอยู่ด้วยกันขนาดนั้นนะส่วนคนโสดอ่ะจะพบรักกับคนที่มีสถานะทางการเงินที่ดีและก็พร้อมที่จะดูแลคุณด้วยนะครับเนี่ยโอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ